เจอแล้วครับผม นี่ วันนี้ครับ ที่เก่าเขาครับ สวยๆเลยครับผม นี่ อุ้ย ดอกบานหมดเลยครับ นี่ เสียดายเจอเร็วครับผม สวยงามครับ ดอกใหญ่ๆครับผม นี่ครับ ก็สวยครับผม พอได้อยู่ครับผม เก็บก่อนครับ สวยงามเลยครับผม นี่ เก็บก่อนครับผม โอเคครับ สวยๆครับผม